ครับสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนครับผมนะยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่เกม FC Online ครับผมนะวันนี้เราอยู่กับสายฟรี X bayer leverkusen ครับสายฟรีของเราคลิปนี้ครับผมนะน่าจะ EP ที่ สิบสี่ คุณผู้ชมครับปัจจุบันเนี่ยหน้าตาทีมประมาณนี้ครับผมนะมูลค่าทีมเนี่ยสองล้านกับสามแสน M นะครับก็ตามนี้เลยฮะผมมีการซื้อทางด้านของบัลลักนะครับผมนะมาแทนทางด้านของตัวที่เราขายไปครับน่าจะเป็นชาก้าซึ่งวันนี้ผมมองไว้ว่าจะเสริมสำหรับชาก้านะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมว่าโอเคแล้วนะครับไอ้พวกเกมรุกครับผมนะหรือแม้แต่การรุกที่ผมบอกว่าจะมารีวิวคลิปนี้บอกเลยว่าตัวนี้โคตรเก่งนะเป็นสามแสนที่ผมได้มาแล้วแบบหูมันเก่งจริงทุกคนครับแล้วคือตัวนี้มันด้วยความที่มันตัวเล็กแล้วมันเร็วครับมันความคล่องตัวเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยครับผมนะใครที่แบบเกลียดตัวช้าๆนะแบบเล่นอยู่เล่นบัลแล้วแบบรู้สึกไม่ชอบรู้สึกมันช้าพลิกตัวช้าผมแนะนำตัวนี้แม่งของดีทุกคนครับสำหรับโดโนแวนครับและคือชื่อหน้าเนี่ยเป็นแลนดอนนะฮะไม่ใช่ลอนดอนนะแหมคลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โหปล่อยไก่ครับเรียกลอนดอนตั้งนานครับเขาชื่อแลนดอนโดโนแวนนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆเนี่ยผมน่าจะโอเคละในตำแหน่งของเกมรุกนะครับเหลือเกมรับครับผมในคลิปนี้เราน่าจะเสริมทางด้านของกลางรับตรงนี้ครับจากนั้นจะเป็นคิวของกองหลังละนะครับคือทีมเนี่ยผมตั้งใจว่าจะทำเป็น full บวกแปดครับผมนะยกเว้นหนึ่งตำแหน่งก็คือแบ็กซ้ายแบ็กซ้ายเนี่ยที่เราใช้แวนเดลปีนี้เพราะว่าตอนแรก เอฟ พี ไม่พอนะครับแต่ตอนนี้ เอฟ พี พอเรียบร้อยรุ่นครับผมอาจจะมีการซื้อเป็นตัว ที เอส บวกห้ามาเล่นนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยพวกนี้จะเป็นบวกแปดบวกแปดแล้วก็บวกแปดนะครับเดี๋ยวพาคุณผู้ชมมาดูแล้วกันครับผมนะตัวที่ผม mark ไว้ล่าสุดครับผมนะโอ้โหลูซิโอคุณผู้ชมดูจากแบบที่ขายไม่ออกตอนนี้คือเริ่มขายออกแล้ว นะครับก็ราคาสูงเนี่ยล้านห้าก็ต้องเก็บตังค์กันต่อไปครับอาจจะต้องเก็บตังค์ยาวๆหน่อยฮะสำหรับลูซิโอตัวนี้ครับแต่มีทับโซบานะครับตัวนี้ก็โอ้โหมีขาย ล้านสองแต่ช่วงหนึ่งลงมาแบบ เจ็ดแปด แสนนะอาจจะต้องรอให้แบบกราฟมันลดดิ่งลงมาก่อนอะไรเงี้ยเดี๋ยวค่อยมาหาซื้อกันครับสำหรับท็อปโซบาครับคาบาคาวครับตัวนี้ราคากำลังสวยนะไม่เกินแปดแสนเนี่ยผมว่ากำลังดี นะครับมีไกรนิชาก้าครับคลิปนี้แหละเราจะเสริมตำแหน่งนี้ครับกราฟเนี่ยเคยลงมาต่ำสุดแสนสองนะแต่ผมคิดว่าราคาสูงตอนนี้แสนหกก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ขี้เหร่นะครับแล้วก็จะมีแวนเดียวครับผมเลือกใช้มาเป็นปีนี้นะที่จริงมันจะมีบวกแปดตัวหนึ่งชื่อไวเซอร์ป่ะวะเป็นปี hard work อะแต่ผมรู้สึกว่ามันมันแพงไปแบ็คราคาล้านสองล้านสามเนี่ยแม่งไม่ใช่เรื่องเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้ก็น่าจะเพียงพอครับในระหว่างนี้เดี๋ยวรอปียี่สิบสาม ยู ซี แอล มาถ้าปียี่สิบสาม ยู ซี แอล มาเนี่ยผมคิดว่าแวนเดียวเนี่ยน่าจะมีขายนะครับก็ตามนี้ก็ผมได้เร็วคลิปนี้เรามาเปิดของแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเราจะได้ช้อปปิ้งกี่ตัวใจนึงอ่ะคือผมมั่นใจอยู่แล้วว่าเฮ้ยไอตัวชาก้าเนี่ยได้เสริมแต่แวนเดลเนี่ยเดี๋ยวต้องดูครับหลักๆตอนนี้เรามี แปดหมื่น นะครับขาดประมาณ แปดหมื่น ตั้งรับชาก้าสูงครับแล้วก็ต้องเก็บอีก แปดหมื่น เพื่อรับแวนเดลเพราะฉะนั้นคลิปนี้เราต้องการอีกประมาณแสนหก แต่การ์ดเนี่ยโอ้โห ไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงดีอ่ะมันค่อนข้างลุ้นยากครับมันไม่มีการ์ดอื่นเลยอ่ะกิจกรรมสายฟรีก็ไม่มีครับเดือนนี้ ค่อนข้างแย่ค่อนข้างแย่นะคุณผู้ชมครับอ่ะเดี๋ยวรับมาก่อนครับแล้วก็รับมาก่อนครับไอเราก็ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยมันจะมาไม่มานะฮะสำหรับกิจกรรมสายฟรีอ่ะมาเป็นกิจกรรมของพ่อป๋องนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีแบบอะไรแจกอ่ะ เอส วี พี ก็ไม่มีนะครับยิ่ง เอส วี พี ไอ ดี เนี้ยใกล้จะหมดแล้วด้วยคุณผู้ชม นะครับถือว่าแบบต้องการเป็นอย่างมากมายครับ แล้วเดือนนี้ทั้งเดือนคือไม่มีแจกแล้วนะฮะสำหรับ เอส วี พี ครับอ่ะดีสุดน่าจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย หรือเปล่าครับสำหรับ บี พี ครับอู้มี ห้าพัน หลุดมาด้วยครับคุณผู้ชม สวยงามสวยงามครับที่เหลือโอเคครับตามนี้ฮะรับตังมาก่อนครับผมนะตังเนี่ยเกินหนึ่งร้อยห้าสิบชิ้นนะครับผมออนมาน่าจะราวๆสองสัปดาห์นะครับ สิบสี่ สิบห้า วันเลย นะครับก็ถือว่าครบกำหนดทำคลิปพอดีนะครับก็เลยมาอัดเนาะ อ่ะมาดูครับ วันนี้ที่ผมอัดในวันที่สิบสามนะอัดพร้อมกับไอ้ตัวไอ้ล่าสุดอะอะไรวะยูเว่ นะครับถ้าเกิดว่าจำใช่ยูเว่ปะวะ มิลานมิลานเออมิลาน นะครับ เพิ่งอัดต่อจากมิลานนะอันนี้ผมอัดประมาณสี่ทุ่มนะมิลานเพิ่งอัดเสร็จช่วงประมาณสามทุ่ม นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวลงทยอยลงให้ครับรออัดอยู่เนี่ยแมนยูแมนยูอยากทำมาก นะครับใครที่แบบติดตามซีรีส์แมนยูอยู่จะรู้ว่าผมเนี่ยต้องการวาราน บี ที บี ครับสองล้านสามคุณผู้ชมนะอันนี้คือนอกเรื่องซะหน่อยนะถือว่าเป็นการโปรโมทเป็นในตัวครับคุณผู้ชมชอบซีรีส์ไหนก็ตามดูกันได้ครับผมนะหรือว่าจะดูทุกคลิปเลยก็ย่อมได้นะครับพยายามคัดสรรซีรีส์พยายามแบบหาซีรีส์มาให้คุณผู้ชมแบบรับชมนะรวมถึงไลฟ์สดด้วยนะครับล่าสุดมีทำทีมใน stream ด้วยฮะ ก็มาติดตามกันได้คุณผู้ชมครับมาครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบใบคุณผู้ชมรอบเดียวไปเลยไม่ต้องคัดไปครับ การ์ดมันมีเท่านี้คุณผู้ชม นะครับไม่ได้มีมากกว่านี้เลยครับถ้าหนึ่งร้อยสี่สิบใบจัดให้ผมได้ แปดหมื่น คลิปนี้ได้เสริมสองตัวคุณดู มาดูครับ หลักหมื่นครับผมบวกห้า สี่หมื่นก็โอเค ดียุบเหรอ ไม่รู้ว่าดียุบไหนครับอยู่น้องหรือนิส นิสหรือเปล่าครับการ์ดจากกิจกรรมคลับครับ สี่หมื่นสี่พัน เอ็ม ครับมีกอมปนีสองหมื่นแปดพัน โอ้ถ้าเป็นบวกห้าน่าจะแพงโอ้แต่การ์ดเป็นบวกสี่นะครับคุณผู้ชมมีแมดดิสันครับผมตรงนี้หมื่นแปดพัน โอ้เช็ดเคครับดิสเมอร์เทนครับหมื่นสองพันครับ เบนจามินเซสโก้ แปดพัน เดมซี่ครับ อ่ะผมว่าได้อยู่อ่ะคุณดู นะครับ สี่หมื่น ตรงนี้ ห้าหมื่น หกหมื่น เจ็ดหมื่น ได้ ถ้าขายหมดเราน่าจะได้เสริมสองตัวครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปดูฮะคุณผู้ชมช่วงนี้ก็อาจจะดูแบบการ์ดง่อยๆหน่อยนะสำหรับคลิปสายฟรีก็ตามนั้นแหละคุณผู้ชมครับมาตรงนี้โอ้โหผมปล่อยสูงฮะ สี่หมื่นแปดพัน ครับตัวเดียวในตลาดเนี่ยมีโอกาสออกสูงมากอันนี้กับป๋องกระพลเหรอ ป๋องกระพลเดี๋ยวผมเอาเข้าทีมก่อนนะฮะคุณผู้ชมครับเผื่อแบบไม่ได้ใช้ที่จริงก็ไม่ได้ใช้หรอกแต่ก็แบบเอามาไว้งั้นแหละเผื่อได้รีวิวครับคุณผู้ชม แมงซอมกอมพนีครับพี่บริษัทของเราครับ สามหมื่น ไปเลยครับ ได้เสริมไหมเนี่ยคุณผู้ชมทำไปเล่นไปนะ เจมส์แมดิสัน สองหมื่น ไปเลยครับคุณผู้ชม เบนจามินเซสโก้ เก้าพัน ไปดิ สูงอย่างเดียวฮะ สายฟรีเรียกได้ว่าเก็บหมดนะครับคุณผู้ชม ดริสเมอร์เทนโอ้นี่ต้องต่ำว่ะรีบเลยฮะเดี๋ยวโดนปาดคุณผู้ชมครับมีโซเกอร์เหรอ ผมไม่รู้ชื่อนะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับอันนี้ต่ำได้อันที่เหลือเดี๋ยวโยนต่ำก็ได้ครับผมดูแล้วถ้าขายหมดเนี่ยยังไงก็ได้เสริมสองคนครับ ไปอีกสี่สิบสามชิ้นคุณผู้ชมครับได้มาเซตพวกนี้อีกราวๆหมื่นถึงไหม คิดว่าถึง สองหมื่นเก้าพัน เช็ดเค สองหมื่นกับ สามหมื่น เอ็ม คุณผู้ชมเอ้ย ร่ำรวยฮะคลิปนี้ครับการ์ดดูไม่มีอะไรนะแต่เปิดมาวันนี้ happy ครับมันมีตัว สี่หมื่น หลุดมามันก็เลยรู้สึกว่าช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้ครับหลักๆต้องรอนักเตะขายออกคุณผู้ชมครับ สี่หมื่น เจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่น เป็นแสนเหมือนกันครับ เป็นแสนเหมือนกันคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้ครับอ่ะมาครับดูนักเตะที่เราจะเสริมกันครับเดี๋ยวผมตั้งรับชาก้าก่อนแล้วกันครับชาก้าเดี๋ยวผมขออนุญาตปาดเลยแล้วกันนะหนึ่งหกสี่อาจจะดูราคาแพงนิดนึงนะกับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแต่ก็เอามานะครับอันที่จริงอ่ะผมชอบปียูโรแล้วนะ แต่บวกแปดมันต้องมาวะผมอยากทำฟูลบวกแปดไง นะครับส่วนแวนเดลอย่างที่บอกนะฮะก็อาจจะต้องรอให้มันปีปียี่สิบสาม ยู ซี แอล stat มันไม่ได้เยอะมากอ่ะผมว่าไม่เกิน สี่แสนหรอก นะครับน่าจะได้มาซื้อกันฮะสำหรับแวนเดลครับอ่ะส่วนตรงนี้ต้องเก็บตังค์ครับแล้วเดี๋ยวมาตั้ง ไอ้เหี้ยแปดหมื่น ขอตั้งสักเก้าหมื่นได้ไหมไม่ตั้งสูงได้ไหม รู้สึกว่าแสนหนึ่งมันมันแพงเอ้ยแต่กราฟมันก็โอเคอยู่นะงั้นเดี๋ยวตั้งสูงก็ได้คุณผู้ชม นะครับหลักๆรอนักเตะขายออกปุ๊บเดี๋ยวผมตั้งแวนเดลราคาสูงครับคลิปนี้ได้สองตัวจริงๆคุณผู้ชมครับ
A few moments later.
ออกไวมากทุกคนนะผมนะสำหรับนักเตะเรานะครับวันนี้ก็ถือว่ามันจะเข้าวันเสาร์แล้วทุกคนนะมันวันศุกร์คนน่าจะเล่นเยอะครับขายออกรัวๆนะครับอามาแพงสุดเนี่ย สี่หมื่นแปดพัน เอ็ม ดี ยุบมีกอมพานีก็น่าจะได้สักประมาณแสนหนึ่งแหละคุณดู เดี๋ยวเราใช้คูปองสักหน่อยนะครับตรงนี้ครับสัก สิบเปอร์เซ็นต์ กอมพานีเนี่ยพี่บริษัทก็สัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันคุณผู้ชมครับไม่เสียหายทุกคนครับแล้วก็จะมีเจมแมดิสัน สองหมื่น เนาะอีกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันคุณผู้ชมอ่ะเบสเซ็ตตรงนี้ก็ผมนะ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย เอ็ม นะครับรับมาเลยนะครับเบสเซ็ตเงินเรามีเป็นแสนคุณผู้ชมครับแสนสองนู่นแหละคุณผู้ชม นี่ครับโอ้แสนสามเลยนะ นะครับโหขายออกทั้งหมดจริงๆวันนี้ เรียกได้ว่าไปอย่างไวครับอ่ะเดี๋ยวเทสักหนึ่งเซตครับ ห้าพัน เอ็ม ครับไปนะครับคุณผู้ชมครับมาเดี๋ยวเราไปตั้งรับไอ้ตัวแวนเดลแล้วกันนะครับคือใจก็อยากจะเอาแบบตัวไม่แพงมากนะสำหรับแบ็กอ่ะ จะให้ไปซื้อไฟเซอร์ล้าน เอ็ม เนี่ยผมว่าไม่ไหวเหมือนกันนะครับอ่าแวนเดลแวนเดลเนาะอันนี้เดี๋ยว mark ไว้ก่อนนะเผื่อแบบการ์ดบวกแปดมาครับอ่ะปีนี้ทุกคนครับอาจจะต้องได้ สูงแล้วกันคุณผู้ชมแสนหนึ่งร้อยสิบแปดไม่แย่ นะครับแต่เขาแค่แบบไม่นิยมกันเพราะว่ามันคือตำแหน่งของแบ็คไง นะครับแต่ผมโอเคนะ ร้อยสิบแปดสวยๆแล้วตัวนี้ผมชอบด้วย
A few moments later.
หนึ่งวันผ่านไปไวเหมือนโกหกแต่หนึ่งวันจริงๆคุณผู้ชมครับแล้วก็ได้ไปเรียบร้อยครับผมนะสำหรับแวนเดลแล้วก็แกรนิตชาก้านะครับมาก่อนอื่นเดี๋ยวเรารับมาก่อนเลยนะฮะสำหรับสองตัวครับผมส่วนเงินเนี่ยเราน่าจะมีเริ่มต้นอยู่ประมาณเกือบ สี่หมื่น เอ็ม นะครับสำหรับคลิปต่อไปครับนี่ฮะชาก้าแล้วก็แวนเดลครับผมนะก็ถือว่าตั้งสูงมาทั้งคู่เลยแกรนิตชาก้าแทนบัลลักนะครับ บัลลักตรงนี้โอเคแต่บัลลักเดี๋ยวเก็บมาไว้เป็นสำรองนะ โอเคเผื่อแบบได้ใช้อะไรเงี้ยประมาณนี้ครับผมนะสำหรับทีมของเราตอนนี้มูลค่าสองล้านเจ็ดแสน เอ็ม นะครับ stat คร่าวๆของชาก้าเนี่ยก็จะประมาณนี้เลยครับผมนะผมจะมายืนเป็นกลางรับนะครับก็โอเคก็ถือว่าไม่ลดนะฮะ stat ประมาณนี้คนดูครับพลังการยิงยิงไกลถือว่าโอเคฮะหนึ่งร้อยสามสิบสองครับยิงแรงด้วยส่วนเจ้าแวนเดลเนี่ยโอ้โหทำไมมันขวาสองเหมือนกันทั้งคู่เลยว่าทั้งชาก้าทั้งแวนเดลเนี่ยอ่ะ stat ประมาณนี้ครับลงทีมจะหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับก็คิดว่าน่าจะแบบไม่ได้ boost ต่อหรอกเพราะว่าตัวนี้ก็น่าจะทิ้งไว้ก่อนนะยังไงเดี๋ยวเราไปรอไอ้พวกยี่สิบสาม ยู ซี แอล แล้วกันนะสำหรับตัวแวนเดลนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนะก็ถือว่ามารับตังค์แล้วก็เดี๋ยวปิดคลิปครับผมเดี๋ยวผมน่าจะไปไต่ตัวขับต่อก่อนแล้วกันนะครับยังไงเดี๋ยวมีไฮไลท์คุณผู้ชมได้รับชมสักนิดสักหน่อยนะครับผมนะก่อนไปผมฝากกดไลค์กดติดตามช่อง NagsTV หน่อยแล้วกันครับชื่นชอบซีรีส์ไหนคุณผู้ชมก็ไปตามกันได้ครับผมนะหรือว่าอยากมีอะไรเพิ่มเติมอยากแนะนำคุณผู้ชมคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับไปคุณผู้ชมครับผมไปดูไฮไลท์กันแล้วก็เดี๋ยวเจอกัน อี พี หน้านะครับ